อ่านะอ่าครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ข้างน้องโยนะครับ น้องโย
สวัสดีค่ะ
น้องโยนี่จะเป็นน้องสาวของพี่ลุงอ่าวันนี้ผมมาที่บ่อ
พี่ลุงค่ะ
บ่อตกกุ้ง
ร้าน Friends ค่ะ
เอ่อเย่อเย่อกุ้งบางตลาด แต่ว่าในอนาคตจะเปลี่ยนเป็นบ่อตกกุ้ง Friends ใช่ไหมอ่านะจะมีสองชื่อนะฮะ
ใช่ค่ะ
จะได้ไป search ถูกนะ ว่าอยู่ที่ไหนนะ จะอยู่ที่ไหนเอ่ยเดี๋ยวบอกก่อนไหมว่าอยู่ที่ไหนคะ
อยู่ตรงมอธุรกิจค่ะ ประชาชื่นซอย สิบสอง นะคะ ถ้าขึ้นสะพานมาก็จะอยู่ตรงหมู่บ้านพงเพชรวิลล่าสามค่ะ
อ๋อถ้ากด จี พี เอส พิมพ์ว่าบ่อตกกุ้ง Friends ก็เจอใช่ไหมอ่าแต่ตอนนี้เขายังไม่ทาสีใหม่นะ
เจอเลยค่ะใช่
มันก็ยังเป็นชื่อเก่าอยู่
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเขาจะเปลี่ยนเร็วๆนี้ละ
ใช่ค่ะ
เออเดี๋ยวพี่ขอถามเลยนะ สงสัยว่า ธุรกิจ ที่ทำยากในขณะนี้นะ จะเป็นบ่อกุ้งนะ แต่แปลกใจว่าทำไมน้องโยกับพี่ลุงถึงเลือกอาชีพนี้ล่ะ
คือหนูมองว่าหนูเป็นคนที่ชอบอยู่กับเพื่อนค่ะ ชอบอยู่กับ คนที่แบบเยอะๆหน่อย หนูชอบหนูรักในงานบริการด้วยค่ะ แล้วก็พี่ชายหนูเขาเป็นคนที่เพื่อนเยอะ หนูก็เลยคิดว่าถ้าสมมติเปิดร้านอะไรเล็กๆที่ทำกันเป็นแบบว่าพี่น้องทำกันมันก็น่าจะ
อืม
มันก็น่าจะ work นะคะ ก็ลองดูค่ะ
อืมก็ผู้ชายก็มาได้ ผู้หญิงก็มาได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เป็นที่เออ
มีมีทุกเพศทุกวัยเลยนะคะที่นี่จริงๆใช่ค่ะ
โอ้ใช่ไหม เพราะทุกคนก็ผมเห็นก็มากันก็สนุกสนานนะอืมแล้วก็อากาศก็เป็นใจนะเย็นๆนี้นั่งสบายเลยที่จอดรถก็โอ้โหเรียกว่าเหลือเฟือ
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ แล้วก็มีดนตรีสดด้วยนะคะที่ร้าน
โอ้มีดนตรีด้วยโอ้โห ถูกโฉลกกับผมเลยเนี่ย นะอ่าเดี๋ยวคือผมจะขอตัดไปก่อนนะเพราะว่าผมอ่ะจะโชว์ฝีมือการตกกุ้งก่อนแล้วเดี๋ยว น้องโยก็จะทำระหว่างเนี้ยน้องโยก็จะไปทำอาหาร ที่จะมารับรองพวกผมสองคนนะผมวันนี้ผมมาใครนะผมมาน้องเอก สองคนคู่หูพลิกล็อก
เดี๋ยว ลองชิมฝีมือโยดูนะคะ
อ่านะ งั้นพี่ก็จะขออนุญาตไปตกกุ้งก่อนนะ แล้วเดี๋ยว
ได้
มามาแนะนำอาหารที่ฝีมือโยนะ
ได้ค่ะ
โอเคนะครับ อ่าตัดไปก่อนนะครับอ่า อ่าสวัสดีครับ วันนี้เรามาที่บ่อตกกุ้งเย่อกุ้งบางตลาดนะ อันนี้ชื่อเก่านะ แต่ชื่อใหม่ก็จะเป็น เอ่อบ่อตกกุ้ง Friends อืม อยู่ใกล้ๆกับมอธุรกิจบัณฑิต ก็เป็นบ่อที่ไม่ใหญ่นะ บ่อยี่สิบสี่ที่นั่ง เออ วันนี้ผมก็คิดว่าใจก็คิดว่ามาตกเล่นๆกันสนุกสนุก แต่โอ้โห วันนี้พอพอมาชิมอาหารแล้วตะลึง เออ บอกเลยว่าเป็นบ่อตกกุ้งที่ร้านอาหารอร่อยมาก อืม ถ้าใครเคยมาแล้วเนี่ย ก็ ก็น่าจะ confirm confirm ผมได้นะ ประโยคเนี้ย ว่าอร่อยจริง งงเลยอะ ไม่คิดว่าจะอร่อยขนาดนี้นะ จะได้ไหม ดูซิตัวนี้ อืม ไม่ได้ แขน แขน หลุด คือเห็นบ่อเล็กๆเนี้ย แต่กุ้งกับกินดีนะ คือเขาไม่ได้ปล่อยแบบขนาดสิบโลอะไรนะ เพราะเขามันพอชาติตัดส่วนนะมันปล่อยไม่ได้หรอก แต่เขาพอดีว่าอัตราส่วนที่เขาปล่อยเนี่ย มันเหมาะกับขนาดบ่อกุ้งเขาอะ มันเลยเราก็ได้เรื่อยๆนะ ได้เรื่อยๆ วันนี้เราจะใช้กันครึ่งแรก ชั่วโมงเศษๆ แล้วก็เดี๋ยวเราไปทานข้าวกัน ระหว่างทานข้าวเราก็ตกไปด้วย ก็ใช้ไปอีกเกือบชั่วโมง อืม ก็รวมแล้วประมาณสองชั่วโมงเศษๆ เออ ประมาณนั้น ก็ถือว่าโอเคนะ กับปริมาณกุ้งที่ได้เนี่ย ถือว่าสนุกเลยอ่ะ อืม เดี๋ยวดูนะ ว่าตัวนี้จะเป็นยังไงนะ ได้ไหม อืม ได้ ได้นะเนี่ย อืม ไม่เร็ว แต่หลุด อืม อ้าว บ่อนี้จะบอกว่าไง จริงๆเนี่ย มีคนเขาแนะนำผมมา บอกให้ลองมาทำดู อ้าว นี่ไง ชื่อน้องรุ่งนะ น้องรุ่งก็จะเป็นพี่ชายของน้องโย น้องสาวที่ผมสัมภาษณ์เมื่อตอนต้น เออ เขาเป็นคนคุยดีนะ ร่าเริงยิ้มแย้ม คุยเขาก็รู้สึกว่าสิ่งที่ผมมองมองเห็นนะ เออ ผมว่าเขาเป็นคนจริงใจ เออ แล้วเราก็พอมาทำ YouTube ร้านเขาก็ทั้งพี่น้องอ่ะ เราก็รู้สึกว่าเราอยากจะช่วยโปรโมทให้เขานะ เพราะเรารู้สึกว่าเขา เขา เขามีความจริงใจ เขา เขาพูดแบบเรียวๆอ่ะ ไม่ ไม่ต้องเสแสร้ง อืม ก็เลยอืมโอเคก็ ก็จะเปิดโบกบ่อกุ้ง เผอิญมาชิมอาหาร เปลี่ยนใจเลยเนี่ย ตอนนี้ผมลังเลเลยเนี่ย ผมจะเอาปริมาณ เอ่อ มันต้องแบบประมาณ ยี่สิบ กว่านาทีเนี่ยนะ ผมจะแบ่งยังไงดี ก็เลยเอาเป็นว่า กุ้งเนี่ยเราเยอะแล้ว แต่ให้เห็นบรรยากาศ นิดๆหน่อยๆก็แล้วกันนะว่าเป็นยังไง คือเดี๋ยวเราไปชิมอาหารของเขา แล้วเดี๋ยวจะ พูดส่งบทส่งท้ายกันว่ามันเป็นยังไงนะ คือเออประทับใจถามว่าประทับใจไหมประทับใจ ประทับใจเรื่องอาหารเนี่ยประทับใจมากเลย อร่อยมาก เป็นร้านอาหารที่อร่อยมาก แล้วก็ราคา ราคา ราคากันเองอ่ะ อืม ราคาที่ไม่แพง เมื่อเทียบกับรสชาติแล้วโหผมว่าโอเคเลยคุ้ม บ่อเนี่ยใครมาคุ้ม เอ่อ หลายๆคนอาจจะเคยมานะ ก็คงตอบได้แทนผมนะว่าเป็นยังไง แต่พอเรามาแล้วเรารู้สึกว่า อืม เป็นร้านอาหารที่ อยากมาอีกนะ มีเสน่ห์ รสชาติอาหารเขา บ่อกุ้งเนี่ยส่วนใหญ่นะผม ยอมรับอยู่ สามสี่ ร้านเองนะ <laughs> ที่ ที่อาหารอร่อยนะ จริง ไปไม่เยอะนะ แต่คิดว่ามันมี สามสี่ ร้านนะที่เราคิดว่าอาหารอร่อย บ่อนี้เป็นอีกบ่อที่เรารู้สึกว่า อืม รสชาติอาหารเขาใช้ได้เลย นี่เป็นไง ได้ ได้ ได้ไหม น่าจะได้นะ อืม ได้ เดี๋ยวลองดูนะ ว่าจะเป็นไง อันนี้ก็ อาหารเขาใกล้จะเสร็จแล้ว เดี๋ยวเขาไปวางตรงข้างหลัง ข้างหลัง ตรงที่เรานั่ง เราก็เดี๋ยวเชิญน้องหยกเข้ามาช่วยแนะนำรายการอาหารให้เราหน่อยดีกว่านะ ว่าจะเป็นไงนะ อันนี้ตอนสองแล้วนะ อันนี้ก็เป็นฝีมือน้องโยนะ เขาทำอาหารออกมาเลี้ยงพวกเรา ซึ่งมาสองคนเราก็อยากจะรู้นะว่าเขาจะทำอะไรเลี้ยงเรา เมนูแรก ด้านนู้นเลย คืออะไรครับ กุ้งอะไรเอ่ย
อันนี้กุ้งผัดผงกะหรี่
อ๋อ อันนี้ทำไมน้องโยถึง ปกติพี่เคยเห็นแต่มันเป็นปูนะใช่ไหม
ใช่เพราะว่าที่ร้านเป็นบ่อตกกุ้งใช่ไหมคะ
อืม อ๋อ เราก็จะวัตถุดิบ
แล้วลงกุ้งเยอะใช่ค่ะ
ที่เรามีอยู่นะอ๋อแล้วก็
ใช่ค่ะแล้วก็กุ้งที่ร้านตัวใหญ่ด้วย
ตัวใหญ่ใช่ สดด้วย แข็งป๊อกเลย
ใช่ค่ะ
เพราะว่าเมื่อกี้ผมลองบีบมาแล้ว ตัวแข็งเป๊กเลย แล้วก็เมนูที่สูงที่สองนี่คืออะไรนะครับ
อันนี้เป็นปลาทับทิมทอดสมุนไพร
อ๋อ ปลาทับทิมทอดสมุนไพร แล้วก็เมนูที่สาม
อันนี้เป็นยำรวมมิตรค่ะ
อ๋อ ยำรวมมิตรจะเป็นอะไรเอ่ย
ที่เด็ดเลยนะคะของที่ร้าน
จะเป็นปลาหมึกเป็นหม
เป็นปลาหมึก หมู หอยค่ะ
หอย อ๋อแล้ว
แล้วก็กุ้ง
สุดท้ายที่ทำมา
อันนี้เป็นต้มยำรวมมิตรน้ำข้นต้มยำกุ้งรวมมิตรน้ำ
อ๋อ ต้มยำกุ้ง เออ
ใช่ค่ะ
ใช่ อันนี้ก็เดี๋ยวน้องโยจะทานกับพี่ไหม
ไม่ดีกว่าค่ะเดินพี่เลย
เหรออ่ะถ้างั้นเดี๋ยว
หิวหรือยังคะ
หิวมากเลยอยากทานมากเลยเนี่ยเห็นแล้วก็น้ำลายหกเดี๋ยวผมจะขออนุญาตทานไปก่อนนะแต่ว่าจะจับภาพระหว่างทานไปเดี๋ยวถามน้องเอกด้วยว่าเป็นไงนะ เอ่อต้องขอโทษ น้องประสิทธิ์กับน้องปุ๊กนะครับที่ไม่ได้มาแล้วก็อาจารย์เจี๊ยบด้วยนะกับหลานตาลด้วยนะที่อดมาทาน <laughs> เพราะชวนแล้วไม่มีใครว่างนะก็เอ่อจะบอกว่าอะไร น่าสงสารหรือสมน้ำหน้า
<laughs>
สมน้ำหน้านะโอ้จ้ะนะอ่าเดี๋ยวพี่ขออนุญาตทานก่อนนะอ่าค่ะ
เดี๋ยวไว้วันหลังมาใหม่
สวัสดีครับ
โอเค แต่ส่งช่องให้หนูด้วยนะคะเดี๋ยวหนูได้เอาไปแชร์ให้คนดู
อ้าวเรา ได้ได้ได้ อ่าครับ โอ้โหกินกันใหญ่เลยนุบตับตุบตับอืม น้องเอกก็บอกโอ้พี่ร้านนี้อร่อยจังเลยนะ แน่นอน อร่อยจริง กินกันลืมเลยเนี่ยอยากบอกอยากบอกใครนะ อยากบอกเพื่อนบางคน ที่ไม่ได้มาเสียใจด้วยนะ <laughs> อืมเดี๋ยวต้องฝากบอกใครต้องฝากบอกเอ่อ ประสิทธิ์ น้องปุ๊ก เสียใจด้วยนะที่ไม่ได้มา เลยไม่ได้ชิมอาหารอร่อย อ๋อ อีกอีกอีกสองคน เอ่ออันนี้ อาจารย์เจี๊ยบอาจารย์เจี๊ยบ ทัศนะน้องรัก คือทัศนะเนี่ยเขาเป็นคนแนะนำผมนะบอก ให้ลองมารีวิวที่บ่อนี้ดู บอกเออเดี๋ยวจะชวนคุณไปด้วยบอกไปดิพอถึงวันนั้นโอ้โหโอ้ก็ติดนู่นติดนี่มาไม่ได้ก็เลยอด พาให้ ลูกชายเขาไม่ได้มาด้วย อดไปด้วย อืมสรุป ผมกับน้องเอกนี่โชคดีสุดได้อร่อยกัน อร่อยจังเลย ก็เอาเป็นว่าเราอิ่มกันแล้วกันอิ่มมากเลยด้วย ก็อยากจะเชิญชวนนะฮะ ถ้าใครที่ อยู่แถวนี้นะ แล้วก็ ชอบตกกุ้งเอ่อหรือว่า เอ่อชอบทานอาหารนอกบ้านก็แนะนำเลยผมว่าที่นี่ก็เป็นอีกร้านหนึ่งนะ ซึ่ง อยากจะสนับสนุนเขานะ เอาว่าเขาเป็นอะไรเขาเป็นวัยรุ่นสร้างตัวแล้วกันอ่า ก็อยากจะสนับสนุนอยากให้ น้องน้องรุ่งน้องรุ่งกับน้องน้องโยนะ ก็ให้ประสบความสำเร็จนะครับ ในกิจการบ่อกุ้งอ๋ออีกหน่อยเขาจะมีมีผับด้วยนะ ก็ไว้รอดูกันนะครับว่าจะเป็นไงวันนี้ผมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ เอาครับ สวัสดีครับ โอ้ คลิปนี้ผมดีใจมากเลยนะ ที่ผมได้ไปบ่อตกกุ้ง Friends เนี่ย เพราะว่าผมได้ชิมอาหารเขา คือตอนแรกก็พูดจริงเลยว่า ผมก็คิดว่าเห็นบ่อแล้วว่าบ่อเล็กๆ เออเราก็คงได้ไปแค่รีวิว เอ่อ บ่อเล็กๆบ่อหนึ่ง เออ คงจะไม่มีอะไรพิเศษหรอก เพราะว่าบ่อมันก็เล็กๆกันนะ เพราะนั้นอัตราการปล่อยกุ้งอะไรเขาก็คงจะไม่ ไม่หวือหวาเหมือนกับบ่อใหญ่ๆใช่ไหมก็จะปล่อยจำนวนที่มากเพราะว่าอัตราที่นั่งมันเยอะ พอชาติมันได้อัตราส่วนมันได้มันก็ทำได้ แต่บ่อเล็กๆเนี่ยมันก็จะทำไม่ได้หรอก คือคงไม่มีใครหรอกมีเท่าไหร่สิบสาม สาม ยี่สิบหก เออ ยี่สิบหก ประมาณยี่สิบสี่หรือยี่สิบหกที่นั่งเนี่ย ยี่สิบหกนะ ยี่สิบหกที่นั่งเขาจะมาปล่อยแบบสิบโลเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ ถ้า ถ้าจะปล่อยยี่สิบหกเนี่ย เออ ถ้าปล่อยสิบโลนี่มันคือ แค่คิดก็เจ๊งแล้ว มันทำไม่ได้หรอก แต่พอดีว่าบ่อเขากับอัตราส่วนในการปล่อยอ่ะ มันเหมาะสมกัน คือเห็นมันเล็กๆอย่างเงี้ย แต่ว่ามันก็กินเรื่อยๆนะ เออ ตกไปสองชั่วโมงกว่า คือมันก็กินเรื่อยๆ มันก็กินเรื่อยๆ <laughs> แล้วก็ใส่เหยื่อบ้างไม่ใส่เหยื่อบ้าง เออ ว่าวันนี้ผมใช้ ซี หนึ่ง ในการในการที่จะตกดูระดับออกแล้วดูอะไรแล้ว แต่ผมเออใช้ ซี หนึ่ง ดีกว่า แล้วก็หน้าหนาวด้วย ก็คิดว่าเหมาะสมแล้วที่จะใช้ ซี หนึ่ง ก็ตกไป อืม ก็โอเค ก็ถือว่า เอ่อ เรื่องของการตกกุ้งเนี่ย มันก็ มันก็ มันก็ผ่านนะ ตอนนี้ไปเรื่องของอาหาร ก็ไม่คิดว่าส่วนใหญ่เนี่ย เอาเนี่ยถ้าผมทำ YouTube มาเนี่ยนะ ผมบอกเลยนะ มีสี่บ่อเนี่ย แต่ผมไม่บอกว่าบ่อไหน มีสี่บ่อเนี่ยที่ผมบอกว่า เออ อาหารเลิศรส แต่ที่เหลือก็จะมีแบบรสชาติดี เออ ปานกลาง เออ ค่อนข้างแย่ <laughs> อะไรเงี้ย แต่เลิศรสเนี่ย จะมีสี่บ่อ แต่ผมไม่พูดว่าบ่อไหนนะ อืม แล้วก็บ่อนี้แหละ เป็นอีกบ่อหนึ่งที่ผมว่าเขาจุดแข็งก็คืออาหารเขาอร่อย เออ ถ้าใครเคยไปแล้วเนี่ย ผมว่า confirm แทนผมได้ว่าอร่อยจริง ถ้าใครที่เคยไปนะ ถ้าใครที่ยังไม่เคยไป ผมก็แนะนำเลยนะ ถ้ามุติว่าเราจะไป เอ่อ relax ตกกุ้งด้วยทานข้าวด้วยเนี่ย ผมว่าแนะนำเพราะมันอยู่ใจกลางเมืองด้วยนะ เพราะมันอยู่ตรง เอ่อ ใกล้ๆกับมอ เอ่อธุรกิจบัณฑิต ตรงข้างคลองประปาเข้ามาทางอะไรไอ้พง พงเพชรวิลล่าสามอะไรเนี่ย เข้ามาก็อยู่ขวามือ เข้ามาก็เจอเลยแหละพูดง่ายแล้วเดี๋ยวเขาจะทำเป็นผับด้วยนะ ก็ดูกันนะคือเท่าที่ผมได้คุยกับน้อง น้องรุ่ง กับน้องโยเนี่ยเขาเป็นพี่น้องกันนะจริงๆแล้วเขาก็มีเพื่อนเขา ร่วมทำด้วยอืม แต่นี้เราก็ เท่าที่เราได้คุยกันเราก็รู้สึกว่าเขาเป็นแบบ คือมีความคิดความอ่านที่ดีนะเขาก็อยากทำธุรกิจ อยากทำอะไรที่เป็นของตัวเองคือ พยายามเก็บหอมรอมริบมาวันนี้มีตังก็พยายามที่จะลงทุนอะไรเงี้ยทำอะไรที่มันจะเป็น เป็นเป็น เอส เอ็ม อี อะพูดง่ายนะเป็นธุรกิจ เอส เอ็ม อี เป็นธุรกิจในครอบครัวของคนพี่น้องอ่า ผมก็เออได้ได้คุยได้อะไรเนี่ยได้สัมผัสเขาเออ ก็เห็นรอยยิ้มเห็นแววตาเห็นคำพูดเห็นความมุ่งมั่นเขาเนี่ย ก็ รู้สึกประทับใจอืมเราก็อยากจะช่วยประชาสัมพันธ์นะ ถ้าใครที่ยังไม่เคยไปนะสำหรับบ่อนี้นะ อืมอยากไปเลี้ยงสังสรรค์กัน อยากไปทานข้าวตกกุ้งเล่นทานข้าวอืม แนะนำเลยเนี่ยอยู่ใจกลางเมืองด้วย ใกล้ๆด้วยนะ บ่อตกกุ้งเฟนเฟนก็มี S ด้วยนะ F R I E N D S ก็บ่อตกกุ้งเฟน นะครับก็ถือว่าเป็นอีกบ่อหนึ่งที่น่าสนใจเป็นอีกบ่อหนึ่งที่ อืมทำให้ผมประทับใจได้ แม้จะเป็นบ่อเล็กๆเป็นอะไรที่มันน่าประทับใจ คือจริงๆคนที่แนะนำผมนี่ก็เป็น เป็นน้องทัศนะ ก็เป็นน้องที่เขาเคยทำงานกับผมที่ที่ธนาคารแห่งหนึ่ง ก็ เป็นน้องรักเลยล่ะเอาเงี้ย <laughs> เขาบอกพี่มิ้งไปทำ YouTube ที่บ่อนี้นะผมอยากให้พี่ไปทำ บ่ออะไรวะ นะนะ เขาก็แนะนำมาว่าบ่อนี้บ่อนี้อะไรเงี้ยพอเราเอาบอกโอเคก็โทรไปหาลุง น้องลุง บอกเดี๋ยวพี่ไปแต่ตอนนี้พี่ขอเคลียร์งานหน่อยนะเพราะว่าตอนนั้นผม ยุ่งมากเลย เสาร์อาทิตย์ผมก็ต้องไปเรียน เอ่อ อังคารพุธพฤหัสผมก็ต้องไปฝึกงาน <laughs> ผมจะไม่มีเวลาเลยตอนหลังเลยบอกเขาว่าเดี๋ยวเรื่องฝึกงานขอขอเลื่อนไปนิดได้ไหมเพราะว่ามันมันมันเร็วเกินไปรู้สึกว่ามัน เราเรียนนิดเดียวเองพอไปฝึกงานมันแบบ มันจะงงมากเลยมันมันเหมือนกับลัดขั้นตอนไปก็เลยบอกว่า เดี๋ยวขออีกสักอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วเดี๋ยวค่อยไปเรียน เพราะตอนนี้มันไม่ไหว มันมันงงไปหมดเลยอืม ก็บอกโอเค คือ เราจะบอกว่า อย่างอย่างอย่างวันเนี้ยสิ่งที่เราได้สัมผัสเนี่ยหรืออะไรเนี่ยมันเขาเรียกว่า คำว่า กัลยาณมิตร กัลยาณมิตรเนี่ย เป็นสิ่งที่ดี อย่าง ทัศนะน้องทัศนะเนี่ยเขาก็ เขาก็แนะนำบ่อนี้ให้แสดงว่าเขาก็มอง มองน้องรุ่งหรือน้องโยเนี่ยว่าเป็น กัลยาณมิตรเขาเห็นเป็นน้องนะ เขาก็ อยากจะสนับสนุน รู้ว่ามันมีช่องทางไหนบ้างที่จะช่วยผลักดันน้องๆได้เขาก็พยายามผลักดันคือผมก็ยินดีนะ เพราะว่าแต่ก็ต้องคุยก่อนนะอย่างผมได้คุยกับน้องเขาก็รู้สึกโอเคเขามีความตั้งใจมีความมุ่งมั่น เราเราก็เราก็โอเคเราก็ยินดี อืมเพียงแต่ว่า อย่าให้ผมเป็นเครื่องมือในการหลอกลวงใครแล้วกัน <laughs> อันนั้นไม่เอา <laughs> แต่บอกเขาตกมันดี มี black light ด้วยนะไฟอืมมันก็สะท้อนปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนะแต่มันเสียอย่างคือ ถ้าใครที่เป็นยูทูบเบอร์นะแล้วจะไปทำอะไรเนี่ยนะ ถ้าจะนั่งตรง เก้าอี้ลูกค้าโต๊ะก็โต๊ะลูกค้าอืมค่อนข้างที่ต้องแบบ มีแสงช่วยนะ <laughs> เพราะโอ้ มันค่อนข้างมืดอืมเพราะฉะนั้นมันจะมีบางช่วงบางตอนเนี่ยซึ่งจะเห็นว่ามันมืดสีมันทำไมมันหลอกตา บางอันเนี่ยอย่างตกกุ้งเนี่ยผมปรับ ปรับสีมันสุดๆเลยนะให้มันสว่างไปเลย แต่ตรงไหนที่มันไม่ได้คือปรับแล้วสุดแล้วมันได้เท่านั้นจริงเลยผมก็ต้องขอโทษด้วยเพราะว่า ไม่สามารถไม่สามารถคือปรับแล้วมันไม่สามารถที่จะแก้ไขได้ละอืม ก็ต้องยอมไปให้มันเป็นประมาณนั้น คือ แต่พยายามตั้งใจถามว่าตั้งใจไหมตั้งใจตั้งใจที่จะทำตั้งใจที่จะทำอยากให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะครับ คืออย่างน้อยก็ได้รีวิวบางส่วนบางทีก็เรื่องเทคนิคการตกกุ้งนะแต่หน้าหนาวเนี่ยก็อย่างที่ผมบอกเนี่ยนะ อืม ต้องใช้เบ็ดที่มัน ค่อนข้าง ค่อนข้างเบาอย่าหนักมากอืม แล้วก็ กุ้งเนี่ย ถ้าว่าไปตามจริงหย่อน พอเขาปล่อยไปนะตรงไหนมันจะไม่ไปไหนหรอก มันก็กองอยู่ตรงนั้นแหละ ต้องลากๆเอายกเว้นบ่อที่เขาไม่ให้ลากนะอย่าไปลากเขานะเดี๋ยวเขาว่าเอา <laughs> เดี๋ยวเขาว่าเอานะว่าเราไปลาก กุ้งบ่อเขานะมันก็แต่ละบ่อเขาไม่เหมือนกันนะกติกาเราก็ต้อง รักษากติกาด้วยนะ อืม คลิปนี้คลิปเนี้ยคือผม ก็อยากจะบอกพี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะว่าเราทำมาจนถึง คลิปที่ร้อยแปดสิบแปดแต่จริงๆร้อยแปดสิบเจ็ดนี่ยังคาอยู่เลยนะคืออยากจะเอาคลิปนี้ออกมาก่อนเพราะว่าเรารู้ว่าช่วงปีใหม่ เดี๋ยวก็มีสังสรรค์เนี่ยก็อยากเอาคลิปเนี้ยมันออกมาเพื่อที่ว่าเดี๋ยวถ้าใครยังไม่รู้จะไปไหนก็จะได้ แวะเวียนไปที่บ่อนี้บ่อบ่อตกกุ้ง Friends เนี่ย ก็ได้ช่วยเขาประชาสัมพันธ์ไป นะครับ ก็ อยากช่วยเขาโปรโมท ประมาณนี้คือกลับไปที่เรื่องของเอ่อ ช่องมีแสบ Channel เนี่ยเรา เราทำมาถึงณวันนี้ก็ร้อยแปดสิบแปดคลิป คือ มันเป็นไปไม่ได้เลยนะถ้าผมทำแล้วไม่มีคนดูเนี่ยผมก็ไม่สามารถที่จะทำถึง ถึงตรงนี้ได้ผมก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆน้องๆที่สนับสนุนนะ แล้วก็ เข้าใจเจตนารมณ์ผมที่ผมทำเนี่ย ผมอยากให้ สังคมคนตกกุ้ง อยากให้เรามี มีการปฏิสัมพันธ์ อยากให้เรารู้จักกันเอ่อเรารู้ เอ่อ วิธีการตกว่ามันควรจะตกไงซึ่งเราจะได้กุ้งกลับบ้านบ้างนะ คือไม่ใช่ว่าตกไป สองสามชั่วโมง <laughs> ก็ ก็ได้เจ็ดตัวแปดตัวเงี้ยมันก็ไม่สนุกใช่ไหม อยากให้ตกแล้วได้กุ้งแล้วก็ เราก็เอากลับไปให้คนที่เรารักที่บ้านได้ทานกัน เอ่ออย่าง ซื้อผลิตภัณฑ์ของโอลิวัน ถ้าซื้อผลิตภัณฑ์ของโอลิวันแล้วเห็นว่าดีเนี่ย เอ่อถ้าเราก็ไปหัดผูกดูถ้าผูกแล้วเนี่ยเราก็เห็นว่าเราพอผูกได้ เราก็ผูกเลียนแบบเขานะ โอลิวันคงไม่ว่าผมนะถ้าผมพูดอย่างเงี้ย เออ ก็พยายามลองไปผูกให้เหมือนเขาสิถ้ามันผูกได้แล้วเราตกแล้วมันโอเคเราก็ได้ประหยัดเงินนะ ก็ไม่อยากให้เสียเงินนะเออ แต่ว่าถ้าคิดว่าการผูกแล้วมันยุ่งยาก มันไม่ได้เลยมันยังไงผูกไงก็ตกไม่เหมือนกับที่ซื้อเขาก็ ก็ ก็ฝาก ให้สนับสนุนเออผลิตภัณฑ์ของโอลิวันนะ อย่างน้อยเขาก็เป็นคน support ผมเหมือนกันเช่นตาเบ็ดอะไรเงี้ย เวลาที่ตาเบ็ดผมใช้แล้วทื่อแล้วเนี่ยผมก็จะไปขอเขา เขาก็ให้ผมมา แรกๆก็มีซื้อเขาบ้างหลังๆก็ไม่ไม่ให้ซื้อเขาบอกไม่ให้ซื้อ ให้ของเขาเลยบอกเขาเลยเขาก็ยินดีที่จะ support เพราะว่า ผมผมไม่เคยได้เงินจากโอลิวันนะสิ่งที่ผมทำก็ทำด้วยใจเท่านั้นนะ อืม ทำจากวันเนี้ยก็หมดตังค์ไปเยอะแล้วนะ <laughs> ถาม เราเคยได้ตังค์จาก YouTube มายังไม่เคยได้ตังค์จาก YouTube นะ เออถามว่าเพราะอะไรเพราะว่า ถ้าเราจะได้ตังค์จาก YouTube ก็คือต้องมีคนเข้าไปดูในโฆษณา อืม ดูโฆษณาถ้าเห็นโฆษณาก็ปล่อยผ่านไปนาทีนึงสองนาทีอะไรเงี้ย ตังค์มันถึงจะเข้ามาถึงเรา แต่ว่าได้เยอะไหมมันไม่ได้เยอะนะ มันได้ก็ สามสิบตังค์สี่สิบตังค์สิบตังค์อืมประมาณเนี้ยอันนี้พูดเรื่องจริงเลยนะ เพราะนั้นกว่าจะครบ สามร้อยเหรียญ สามร้อยเหรียญนะเขาถึงจะ เขียนเช็คส่งมาให้เราครั้งหนึ่งเนี่ยเมื่อเงินที่จากการดูโฆษณา ครบสามร้อยเหรียญ สามร้อยเหรียญก็ตีเป็นเงินไทยสักเท่าไหร่ เก้าพัน บาท ผมก็ไม่รู้ว่าผมต้องทำไปอีก จน อีก กี่กี่กี่สิบปีนะ คือมีสองทางก็คือช่วยดูโฆษณาอันนี้เป็นวิธีหนึ่งกับอีกวิธีหนึ่งก็คือ ช่วยถ้าเห็นว่าช่องมีแสบ Channel เนี่ยมันมันมีสาระนะก็ฝากให้ช่วยแชร์ ช่วยกระจายไปให้กับเพื่อนๆได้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 ดูกัน เผื่อว่าเขาจะชอบ อาจจะได้ดูโฆษณาบ้างอะไรเงี้ย มันก็จะมีรายได้กลับมา กลับมา หาช่องมีแสบ Channel บ้าง ถึงแม้มันจะเป็นอัตราส่วนที่มันน้อยมากนะ แต่ก็แต่ก็ดีกว่าที่เราไม่ได้อะไรเลย นะ ก็ทำให้มีแสบ Channel ก็มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป เออจะบอกว่าคลิปตกปลาไปมาแล้ว สี่คน ตีเหยื่อปลอมนะ ไม่ได้อะไรเลย <laughs> ก็เลยไม่มีไม่รู้จะ อะไรอ่ะมันไม่มีไม่มี ไม่มีอะไรเลยที่จะมาโชว์มาอวดหรือมาแนะนำเลยก็เลย ต้องเป็นอย่างอื่นแล้วล่ะนะครับ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าแต่ถ้าพูดว่าเห็นว่าช่องมีแสบ Channel เอ่อมีประโยชน์บ้างก็ผมก็ฝากให้กด ไลค์กดติดตามกดกระดิ่งในช่องมีแสบ Channel แล้วนะครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้านะคลิปนี้ผมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ